เปิดจักบาทครับแม่นี่
ตัวนี้เปิดที่สี่หมื่นเก้าพันค่ะ
สี่หมื่นเก้าพัน บาท
ตัวนี้สี่หมื่นเก้าพันบาทคือกันค่ะ
สี่หมื่นเก้าพัน บาทราคาห้องนี่เลยเปิดจักบาทครับตัวนี้
ค่ะ ห้าหมื่นหนึ่งพันค่ะตัวนี้
ห้าหมื่นหนึ่งพัน บาท สี่หมื่นแปดพันราคาห้องกับผสมกับพอ
ค่ะสี่หมื่นแปดพันบาท
ที อาร์ อ่าหนึ่งห้าเจ็ดพอลิโกนะครับแม่นี่ สวัสดีครับพี่น้องจูน ไลฟ์ เด้อ by หัวดง ซิตี้ครับช่องของคลิปการเกษตรสาระดีๆฝากพี่ตอนน้องซื้อกลางการซื้อขายงัวควายครับมื้อนี้อยู่กับบ่าวจูนผู้บ่าวนากรมคนอีสานบ้านอยู่เขตเทศบาลเฮ็ดงานอบตครับคลิปนี้บ่าวจูนสิพาพี่พาน้องมาเบิ่งงัวงามๆนะครับเนาะอ่าแดงๆแล้วก็รุ่นเบิดคลิปว่าเดี๋ยวสิออกบ่ <laughs> อยู่กับน้องบีคนเก่าสวัสดีครับน้องบี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับอ่าน้องบีพิกัดบ้านกุดสิมตำบลโคกกลางอำเภอลืออำนาจจังหวัดอำนาจเจริญเนาะครับเนาะอ่ามื้อนี้เปิดให้พี่ให้น้องเบิ่งทั้งหมดสี่โต
สี่โตค่ะ
สี่โต
ค่ะ
ขึ้นรถไปวังหันสอง
ค่ะ
บ่ทันพี่น้อง <laughs> บ่าวจูนมาสาโพดนะครับ <laughs> สี่โตมื้อนี้ครับมีแต่แดงๆผสมไว้พร้อม
แม่นค่ะผสมไว้
ผสมไปแล้วนะครับจึงได้กับฝากพี่ฝากน้องกดติดตามกดไลค์กดแชร์จูน ไลฟ์ เด้อ by หัวดง ซิตี้ครับเป็นกำลังใจให้บ่าวจูนเฮ็ดคลิปการเกษตรสาระดีๆหาเลาะเบิ่งงงามๆแบบนี้ฝากพี่ตอนน้องเอาตัวที่หนึ่งตัวไหนก่อน
ตัวนี้เลยค่ะ
ตัวนี้เลยเปิดเจ้าบาทครับตัวนี้
ค่ะ ห้าหมื่นหนึ่งพันค่ะตัวนี้
ห้าหมื่นหนึ่งพัน บาท
ค่ะ
ราคาห้อง
แม่นค่ะ
ราคาห้องห้าหมื่นหนึ่งพัน งัวแยกลูกนะครับเนาะ
งัวแยกลูกค่ะ
แยกลูกหนึ่งไปแล้วอ่าแม่นี่ท้ายสูงถึงหนึ่งร้อยสี่สิบบ่
ร้อยสี่สิบบวกลบค่ะ
หนึ่งร้อยสี่สิบบวกลบเนาะ
ค่ะ
เป็นไทยกลาง
แม่นค่ะ
ไทยกลางผสมบามันครับพี่น้อง
เค เอฟ สามหนึ่ง
อ่าเพิ่นผสมไปแล้วครับพี่น้อง เค เอฟ สามหนึ่ง มีใบมีหลอดนะครับเนาะหลอด เค เอฟ สามหนึ่ง ถูกต้องผสมเมื่อวันที่สิบเก้ากุมภาพันธ์ที่ผ่านมาหนึ่งเดือนเต็มอ่ากำหนดคลอดกับปลายปีนี้เนาะน้องบี
ค่ะ
อ่ายี่สิบเก้าพฤศจิกายนอ่าที่จะถึงนี้นะครับเนาะหนึ่งเดือนเต็ม
แม่นค่ะ
อ่าเศร้าให้ใดครับพี่น้องตัวนี้เปิด
ห้าหมื่นหนึ่งพันบาท
ห้าหมื่นหนึ่งพัน บาท
ค่ะ
ราคาห้องนะครับเนาะอ่าฉีดงามครับพี่น้องโค่นหางอ่ากลมเครื่องดำพ่วงหางยาวเกือบหอดพื้นคอขาดีครับเล็บงามพี่น้องเล็บงามคือว่ากระชับเลยนะครับฉีดกระชับข้อสางงามนาหวานเขาก้อมกอมพี่น้องเขาหน่อยๆเอาเตาะเป็นตะหักคืออย่างนี้นะครับอ่าโบเต็มขันคอขาดำคลิปหูดำขวัญอยู่มองนั่งทับตัวนอกอยู่ตรงกลางขาหนาครับงัวออกสีอ่าเม็ดข้าวเปลือกข้าวเหนียวเนาะ
แม่นค่ะ
เม็ดข้าวเปลือกข้าวเหนียวแดดมาเนี่ยแดดมาเนี่ย <laughs> บ่าวจูนกระถาตะแดดตอนนี้อ่านมซีบ่มีติงเนาะครับเนาะ
แม่นค่ะบ่มีติ่งค่ะ
ประกันตำนี้
ประกันตำหนิค่ะ
ประกันตำนี้ลูกสองในท้อง
ลูกซองได้ท้องค่ะ
ลูกสองในท้องมีความรู้สึกว่าแดดสีออกนะบาดเนาะ
ค่ะ
<laughs> รุ่นอยู่เด้อพี่น้อง
รุ่นแดดค่ะ รุ่นแดดมื้อนี้
โอ้รุ่นแดดแห้งมื้อนี้ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับนะอ้าวมาแล้วพี่น้องแดดมาแล้วโอ้ใส่ได้เลยนะครับนี่คือตัวจริงของเพิ่นเลย
ค่ะ
ห้าหมื่น
ห้าหมื่นหนึ่งพันบาทค่ะ
หนึ่งพันบาทตัวนอกงามครับพี่น้องแม่นี่ถ้าเพิ่น อ่าเต็มเต็มนี่บามันเลยเนาะ
ค่ะ
บามันงามๆเลยพี่น้องบ่สูงแล้วก็บ่ต่ำ
แม่น
นะครับงัวสไตล์นี่ทรงลูกดีครับโอ้สวยสวยสวยผสม
ความสูงอยู่ที่ประมาณร้อยสามสิบเก้าค่ะ
อ่า
ค่ะ
ร้อยสี่สิบบวกลบเนาะ
แม่นสี่สิบบวกลบเลยค่ะ
ร้อยสี่สิบบวกลบครับพี่น้องถือว่าใส่ได้เลยสำหรับในนี้หน้าหวานนะครับเนาะเนื้อเอิกกว้างอ่าเล็บงามนะครับแสดงว่าย่างดีเล็บแบบนี้งัวได้ย่างดูเนาะ
ค่ะ ค่ะ
อ่าใส่ได้เลยสำหรับแม่นี่นะครับอ่าห้าหมื่น
ห้าหมื่นหนึ่งพันบาทค่ะ
หนึ่งพันบาทราคาห้องนะครับเนาะเดี๋ยวพาพี่พน้องเบิ่งถ่ายอีกนิดนึงครับเมื่อกี้อาจจะมืดนิดนึงนะครับโคนหางกลมเครื่องดำนุ่มซีบ่มีติงพ่วงหางยาวนะครับใหญ่ยาวเลยสำหรับแม่นี่ใส่ได้ห้าหมื่นหนึ่งพันบาทนี่คือตัวที่หนึ่ง
ค่ะ
ตัวที่สองเอาตัวไหน
ตัวที่สองตัวนี้ค่ะ
ตัวเสือกรุดนี่บ่ <laughs>
แม่นค่ะ
อ่าตัวนี้ความสูงสีซ้ำๆกันกับแม่บางหันเนาะ
ร้อยสามสิบสองค่ะตัวนี้
แม่นบ่
แม่นค่ะ
เอาคือเตี้ยปะนั่นบ่บ่าวจูนว่าน่าสิฮอดร้อยสามสิบห้าบวกลบอยู่เด้
ประมาณนี้ล่ะค่ะ
ประมาณนั้นเนาะ
แม่นค่ะ
อ่าจังหวัดเอา
ตัวนี้ตัวนี้ใส่สายตา <laughs> ตัวบ่ทันได้วัดจริงค่ะตัวนี้
ใส่สายตา เออ
ประมาณร้อยสามสิบห้าบวกลบค่ะ
ประมาณร้อยสามสิบห้าบวกลบเนาะ เพิ่นสิเตี้ยก็แม่บางหันนิดนึง
ค่ะ
บ่บ่บ่ห่างกันพี่น้องลำโตกะซ้ำๆกันงัวเฟรมเดียวกันเลยนะครับเนาะเปิดจักบาทครับแม่นี่
ค่ะ ตัวนี้เปิดที่สี่หมื่นเก้าพันค่ะ
สี่หมื่นเก้าพัน บาท
ค่ะ
ราคาห้องผสมไว้แล้วบ่
ผสมไว้แล้วค่ะ ซี วาย ศูนย์เก้าหกค่ะ
ผสมพอ ซี วาย ศูนย์เก้าหกครับพี่น้องมีใบมีหลอดนะครับเนาะหลอดถูกต้องผสมเมื่อวันที่สิบเดือนสองที่ผ่านมากำหนดขอดกับปลายปีนี้สองแม่นี่ขอดเดือนเดียวกัน
ค่ะ
ผสมใกล้ๆกันนะครับงัวเฟรมคล้ายๆกันนะครับตอนนอกงามคือกันครับพี่น้องลำโตยาวแต่ว่าแม่นี่สิฉีดกระชับกว่าเนาะฉีดกระชับกระชับครับพี่น้องอ่านมซี
ใกล้เคียงกัน นมมีติงอยู่ค่ะ
อ่ามีหนึ่งติง
ค่ะ นมมีติง
อ่าติงอยู่ตรงกลางข้างขวาเนาะ
ค่ะ
อ่าข้อสร้างงามครับพี่น้องหนังหนาอ่าบามันเลยเขาสไตล์เดียวกันงัวบ่งานจะพี่น้องงัวสองแม่นี่คล้ายๆกันเลย
แม่นค่ะ
นะครับคล้ายๆกันอ่าหนาใหญ่ลึกประมาณเดียวกันเลย
ค่ะ
แยกลูกหนึ่งคือกัน
แยกลูกคือกันค่ะ
แยกลูกคือกันที่แตกต่างกันเห็นชัดเจนก็คือราคา
แม่น
ตัวนี้สี่หมื่น
<laughs> สี่ตัวนี้สี่หมื่นเก้าพันค่ะ
สี่หมื่นเก้าพันตัวนั้น
ห้าหมื่นหนึ่งพันบาทค่ะ
ห้าหมื่นหนึ่งพันสองตัวแสนนั่นแหละเนาะ
ค่ะ <laughs>
<laughs> ถ้าพี่น้องโทรมาสองตัวนี้ก็รุดแสนอยู่หรอกเนาะอ่าโทรมาต่อรองโทรมาต่อรองกับน้องบีเอานะครับเนาะขวัญอยู่มองอ่าใสล่ะใสขวัญเพิ่นเฮ้น้องบีเห็นขวัญเพิ่นบ่พี่น้องเห็นขวัญบ่
ต่อรองค่ะ ต่อรองกันได้ค่ะ ค่ะ ข้างข้างหลังบ่คะนี่บ่
กลางห่มบ่
ค่ะ
อยู่หมองกลางห่มเนาะ
แม่นค่ะ
อยู่หมองกลางห่มอ่าเหตุผลที่บ่เห็นขวัญเพิ่นเพราะว่าหลังเพิ่นเป็นสองผู้เนาะ
ค่ะ
เป็นสองผู้แบบสองผู้ชัดเจนพี่น้องถ้าเต็มเต็มนี่ถือว่าใส่ได้เลยนะครับเนาะโอ้สำหรับแม่นี่ถือว่าโอเคเลยอ่าคนหางกลมเครื่องดำนะครับเนาะโอ้เครื่องเป็นตาหักตาหักพี่น้องใส่ได้สำหรับแม่นี่ สี่หมื่นเก้าพัน บาทคือราคาห้องเนาะ
แม่นค่ะ ราคาห้อง
สี่หมื่นเก้าคือราคาห้องนี่คือตัวที่สองครับพี่น้องตัวที่สามบาทนี่
ตัวที่สามตัวนี้ค่ะ
เอาตัวนี้เนาะ
ค่ะ
ใหญ่กว่าหมู่
ตัวนี้ใหญ่ค่ะ
ใหญ่กว่าหมู่ในบรรดาสี่ตัวนี่แล้วก็โบดแบบโบดโบด
<laughs> ค่ะ ตัวนี้ติดโบสค่ะ
โบดเต็มขันเลย
ค่ะ
นะครับเปิดราคาไว้จักบาทครับแม่นี่
ตัวนี้สี่หมื่นเก้าพันบาทคือกันค่ะ
สี่หมื่นเก้าพัน บาทราคาห้อง
ค่ะ
อ่าท้ายสูงประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบได้เนาะ
แม่นค่ะร้อยสี่สิบค่ะ
หนึ่งร้อยสี่สิบโบดครับนาดำ อ่านาขาดำเอาแดดเสีย <laughs> มันหันขึ้นจังมาอยู่แดดก็ได้ <laughs> เอาให้หน้าให้พุ่นขึ้นจังแดดออกอยู่
<laughs> แดดว่าหันมาหอดพี่ค่ะ
ให้พี่แดดบ่ออกก็เนี่ยอ่านาดำนะครับแข้งขาดำคอขาดำอ่าท้ายมีสีดำอยู่เนาะ
ค่ะ
ท้ายสูงประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบนะครับ
ร้อยสี่สิบค่ะ
สี่หมื่นเก้าพัน บาท คือราคาห้อง
แม่นค่ะ
คือราคาห้องผสมไปหรือเปล่าครับนี่
พริกแดงค่ะ
ผสมพอพริกแดงลูกแรกบ่ หรือลูกสอง
ตัวนี้ลูกสองค่ะ
ลูกสองเนาะ
ค่ะ
ลูกสองครับพี่น้องเป็นงัวอ่าสไตล์ออกไปทางไทยไงอยู่เนาะ
ค่ะ
อ่าไทยไทยกลางไทยไงพี่น้องบ่าวจูนกับเบิ้งบ่ค่อยออกคือกันไทยกลางไทยไงผสมพอ เอส เค ห้าแปดหนึ่ง บาโวพอพริกแดงนะครับเนาะผสมไปเมื่อเจ็ดมีนาที่ผ่านมาเอ้าเดือนนึงเต็ม
แม่นค่ะ
อ่าผสมได้ยี่สิบสามมือแล้ว
แม่นค่ะ
ผ่านรอบแล้ววันนี้
ผ่านรอบค่ะ ผ่านรอบพอดี
ผ่านรอบพอดีพอดีเนาะ
ค่ะ
โอ้เนี่ยแดดเสียอีกแล้ว <laughs> เบิ่งที่ไรพี่น้องฟังฟังพูนผ่านฟังอันนั้นยังก็เฮ้อต้นต้นหว่าต้นหว่าเนาะ
ฟังข้างทาง <laughs> ค่ะ
มีแดด
มีแดด
<laughs> มองบ่าวจูนยืนแดดบ่มี <laughs> ชิดกระชับครับพี่น้องแม่นี่พ่วงหางยาวเกือบหอดพื้นครับอ่าพอดีพยกขานม นมบ่มีติงเนาะ
ค่ะ
บ่มีติงครับประกันตำนี้
ประกันตำหนิค่ะตัวนี้
อ่า อ่าบ่ขึ้นพี่น้องน่าจะผ่านอยู่เนาะ
แม่นค่ะผ่านค่ะ
น่าจะผ่านอยู่นะครับขวัญอยู่มองนั่งทับพอดีตะโหนกตรงกลางขาหนาครับสำหรับสาวนี่นะครับ สี่หมื่นเก้าพัน บาทราคาห้อง เนาะ
ค่ะ
ราคาห้องพี่น้องโอ้ยอันนึงความลำบากก็คือแสงมาเนี่ยไปเนี่ยมันเฮ็ดให้นั่น เอ ไอ ของกองเฮา <laughs> งงเฮ็ดให้ เอ ไอ งงครับพี่น้องโอ้ยสุดยอดเลยนะครับมื้อนี้ครึ้มฟ้าครึ้มฝนดี สี่หมื่นเก้าพัน
ค่ะ
บาทนะครับตัวนี้ถือว่าใส่ได้ผสมกับพอพริกแดง เอส เค ห้าแปดหนึ่งนะครับเนาะเอาตัวสุดท้ายบานตัวที่สี่
ตัวที่สี่ค่ะ
อ่าตัวที่สี่เปิดจักบาทครับเนี่ย
ตัวนี้เปิดอยู่สี่หมื่นแปดพันบาทค่ะ
สี่หมื่นแปดพัน บาทราคาห้อง
ค่ะแม่นค่ะ
อ๋อ มีตัวใดเลยหาหมื่นบ่นี่ <laughs> ตัวแรกเนาะ
มีตัวแรกค่ะ ตัวแรกแม่ใหญ่ค่ะ
ตัวแรกหาหมื่นเอ็ด
แม่น
ตัวแรกหาหมื่นเอ็ดนะครับเนาะ
ค่ะ
อ่าตัวนี้สี่หมื่น
สี่หมื่นแปดพันบาทค่ะ
สี่หมื่นแปดพัน บาทราคาห้องครับพี่น้องอ่าท้ายสูงประมาณร้อย สี่สิบนิดๆเนาะ
ร้อย
แม่น
ร้อยสี่หอดสี่สิบสองอยู่ค่ะตัวนี้
ร้อยสี่สิบสองได้เนาะ
แม่นค่ะ
อ่าหูแบบหูแบบเดียวกันเลยงัวสามตัวตัวที่หนึ่งตัวที่สองแล้วก็ตัวที่สี่ หูสไตล์เดียวกันนะครับเนาะอ่าขวัญอยู่มองนั่งทับตอนนอกอยู่ตรงกลางขาหนาพอดีครับ
ค่ะ
อ่าแข้งขาถือว่างามครับฉีดงามอ่านมมิติงบ่เนี่ย
บ่มีติ่งค่ะบ่มีประกันตำหนิค่ะตัวนี้
บ่มีติง ประกันตำหนิเนาะครับเนาะหน้าเอิกถือว่าใส่ได้ครับพี่น้องอ่างัวแยกลูกหนึงไปเนาะ
ค่ะ แม่นค่ะ
แยกลูกหนึงไปครับใส่ได้เลยอ่าเล็บงามนะครับเพิ่นน่าสิได้ย่างทางแดงทางดำหลายอยู่เนาะอ่าตอนนี้ผสมไปแล้วครับก็พอลิโก้
ค่ะ
ที อาร์ หนึ่งห้าเจ็ดครับโอ้พอพันงามอีหลีพี่น้องสุดยอดเลยนะครับอ่าผสมไปเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาอ่าหนึ่งเดือน
แม่นค่ะ
หนึ่งเดือนเต็มๆผ่านรอบไปแล้ว
ค่ะผ่านรอบแล้วค่ะ
สี่หมื่น
สี่หมื่นแปดพันบาทค่ะตัวนี้
แปดพันบาทราคาห้องนะครับเนาะโอ้ถือว่าใส่ได้เลยสำหรับงัวอ่างัวนี่เป็นสีเม็ดข้าวเปลือกข้าวเหนียวเนาะ
จ้ะ ค่ะ
เม็ดข้าวเปลือกข้าวเหนียวครับพี่น้องแต่ว่าในกล่องตอนนี้มันบูบไปบูบมา
<laughs> แดดเสียอีกแล้ว
แดดตัว แดดตัวนะครับเนาะโอ้สุดยอดพี่น้องสีถ้าให้เบิ่งสีจริงกะบ่ชัดถ้าให้เบิ่งอันนั้นปรับแสงใส่หลายกะอันนั้นน้องบีกะขาว
<laughs> มันขัดกับตัวจริง
เออ เออขาวก็ตัวจริงหลายนะครับเนาะถือว่าใส่ได้ครับสี่แม่มือนี่ สี่หมื่นแปดพันราคาห้องกับผสมกับพอ
ค่ะสี่หมื่นแปดพันบาท
ที อาร์ อ่าหนึ่งห้าเจ็ดพอลิโกนะครับแม่นี่ใส่ได้เลยนะครับอ่าพ่วงหางอ่าเป็นปุ่มเป็นพ่วงดีครับพี่น้องโคนหางกลมเครื่องดำถือว่าใส่ได้นะครับแม่นี่อ่าพี่น้องท่านใดสนใจกะงัวบ่ฮอดห้าหมื่นเนาะ
แม่นค่ะ
ราคาบ่ฮอดห้าหมื่นพี่น้องบ่าวจูนตีใส่สี่ตัวนี่ตัวละห้าหมื่นบ่ถึง
บ่ถึงค่ะ
ตัวละห้าหมื่นบ่ถึงครับพี่น้องอ่าพี่น้องท่านใดสนใจกะให้โทรมาหาน้องบีนะครับเนาะอ่าพิกัดบ้านกุดสิมตำบลโคกกลางอำเภอลืออำนาจจังหวัดอำนาจเจริญเบอร์โทรเบอร์หยังน้องบี
บ่ถึงค่ะ โคกกลาง ศูนย์แปดห้า สามหนึ่งสอง หกเก้าศูนย์ห้า ค่ะ
ครับอ่านี่คือเบอร์น้องบีเนาะแล้วก็ทาง Facebook
บี อุตสาหภัณฑ์ค่ะ
บีอุตสาหพันธ์อ่า Facebook ตัวนี้พี่น้องผู้งามๆนี่ล่ะนี่คือตัวตนจริงๆของเพิ่นเลยนะครับเนาะ
ค่ะ
<laughs> หัว <laughs> นี่คือตัวตนจริงๆของเพิ่นเลยครับพี่น้องหน้าตาแบบนี้แหละน้องบีอ่าถ้าเป็นไปตามพี่น้องคิดกะตามนั้นแหละครับ <laughs> มื้อนี้น้องบีเปิดทั้งหมดสี่โตนะครับเนาะแม่นี่ สี่หมื่นแปดพัน บาท
ค่ะ
ราคาห้องนะครับเนาะผสมกับพอลิโก้ ที อาร์ หนึ่งห้าเจ็ด อ่าเดือนกว่าๆแล้วนะครับเนาะแล้วก็แม่ข้างหลังน้องบีนั่น ห้าหมื่นหนึ่งพัน
ห้าหมื่นหนึ่งพันบาทค่ะ
หนึ่งพัน บาทราคาห้องผสมกับพออ่า
เอ เค เอฟ ค่ะ
เค เอฟ สามสิบเอ็ด
ค่ะ
อ่าหนึ่งเดือนคือกัน
แม่นค่ะ
หนึ่งเดือนคือกันนะครับแล้วก็แม่แม่ขาดไปอีกแล้วนั่น <laughs> ไปแรงแข้งแรงแข้งขาดหรือเพิ่นไปต่อไปพุ่น
เพิ่นไปต่อไปพู้นค่ะ
โอ้เพิ่นไปต่อไปพุ่น
มันหลุดอีกว่าหั้นค่ะแม่นค่ะ
มันรุดไปบางหัน
ค่ะ
<laughs> ไปดีได้พี่น้องง่วแม่นี่หากินเก่งนะครับ
เพิ่นเห็นหญ้าค่ะ เพิ่นเห็นหญ้า
เออสี่หมื่นเก้าเนาะ
ค่ะ สี่หมื่นเก้าพันบาทค่ะ
สี่หมื่นเก้าพันบาทราคาห้องอ่าถ่ายสูงว่าร้อยสามสิบห้าเนาะ
แม่นค่ะ
อ่าบาจูลืมลืมบอกโตโตพุ่นพี่น้องโตไกลๆพุ่นถ่ายสูงร้อยสามสิบห้า สี่หมื่นเก้าผสมกับพอปีศาจแดง พี แซด หนึ่งเอ่ออ่าพอ
บ่แม่นค่ะซี วาย ค่ะ
พอ ซี วาย ศูนย์เก้าหกนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ซี วาย ศูนย์เก้าหกอ่า เดือนหนึ่งเนาะ
แม่นค่ะ มีมีติ่ง
อ่า สี่หมื่นสี่หมื่นแปด
นมนมมีติ่งค่ะ สี่หมื่นเก้าพัน บาทค่ะ
สี่หมื่นเก้าพันบาทนุ่มมีติงหนึ่งนะครับแม่ข้างหลังน้องบีนี่ผสมอ่า
ค่ะ ค่ะ เคเอฟ
เค เอฟ สามหนึ่ง นะครับห้าหมื่นหนึ่งพันบาทท้ายสูงร้อยสี่สิบบวกลบเนาะ
ค่ะ ค่ะ แม่นค่ะ
แล้วก็แม่นี่ร้อยสี่สิบกว่าๆ
ค่ะ
นะครับร้อยสี่สิบสอง ร้อยสี่สิบสามผสมกับพอ ที อาร์ หนึ่งห้าเจ็ด สี่หมื่นแปด
ค่ะ
แม่นบ่เฮ้
แม่นค่ะ
อ่าแล้วก็แม่บดบดนี่ครับพี่น้องสีเข้มๆนี่ครับอ่าสีออกสไตล์มุมบอกตาลเลยเนาะ
ค่ะ แม่นค่ะ
แม่นี่นะครับอ่าสี่หมื่น สี่หมื่น
สี่หมื่นเก้าพันบาทค่ะ
สี่หมื่นเก้า
ค่ะ
ผสมกับพออ่า เอส เค ห้าแปดหนึ่ง บาโวนะครับพอพริกแดง
พริกแดง
นะครับหนึ่งเดือนขึ้นกัน
ค่ะ
อ่างวด สไตล์คล้ายๆกันพี่น้องตัวได้ก็ได้ นะครับถ้าพี่น้องถือเงินหาหมื่นก็คือคอกนี่ซื้อได้ทุกตัว <laughs> ซื้อได้ทุกตัว
เลือกได้ค่ะ <chuckles> แม่นค่ะ
<laughs> หาหมื่นหาหมื่นมีท่อนพร้อมนะครับร่วมทรงให้พร้อม
แม่น ค่ะ
<laughs> โทรมาต่อรองเอา
<chuckles> คุยกันได้ค่ะ
อ่าคุยกันได้นะครับตามเบอร์โทรที่ให้ไปพี่น้องทั้งไกลกับ Facebook เนาะแล้วก็ถ้าเซฟเบอร์ขึ้นกะสิขึ้นไลน์นำ
ค่ะ add LINE ได้เลยค่ะ
add ไลน์ได้เลยนะครับเนาะพี่น้องท่านใดสนใจกะโทรมาหาน้องบีนะครับเนาะสำหรับคลิปนี้บ่าวจูนต้องขอบคุณน้องบีเป็นอย่างสูงนะครับที่ให้บ่าวจูนพาพี่พน้องอ่ามาเบิ่งงัวงามๆนะมื้อนี้ครับแล้วก็ขอบคุณพี่น้องสุผู้สุคนครับที่เขามาก็ติดตามก็ไลค์ก็แชร์จูน
ค่ะ
ไลฟ์ เด้อ by หัวดง ซิตี้ครับเป็นกำลังใจให้บ่าวจูนเฮ็ดคลิปการเกษตรสาระดีๆหาเลาะเบิ่งงัวงามๆแบบนี้ฝากพี่ต่อน้องสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับขอบคุณครับน้องบี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ